สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าหนังท้องทรงเบอร์กินมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน สินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นตัวที่เพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุดทั้งหมดเลย แล้วก็มีแค่สีละ 1 ใบเท่านั้น ขอย้ำกับพี่ๆนะคะ มีแค่สีละ 1 ใบเท่านั้น สวยทุกใบ หนังคัดเกรดทุกใบ หนังจระเข้สวยคัดเกรดทุกใบและที่สำคัญคือน้องเอกขายให้ในราคาที่ถูกมาก เดี๋ยวน้องเอกจะถือให้พี่ๆชมช้าๆชัดๆทีละสีนะคะ ให้พี่ๆได้แบบว่าชมใกล้ๆเสมือนว่าพี่ๆได้มาเลือกด้วยตัวเอง แล้วพี่ๆจะลืมไม่ลงเลยค่ะ หนังท้องจระเข้ของเราสวยงามจริงๆ ตัวนี้นะคะเป็นเบอร์กินซิปบนเป็นจระเข้ฟอกนิ่มนะคะ เป็นงานย้อมนะคะ งานย้อมซึ่งมีต้นทุนในการผลิตที่สูง แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการผลิตนานมากๆ สี่สีแรกที่น้องเอกกำลังถือให้พี่ๆดูนะคะ เป็นตระกูลสี earth tone ที่มีความสวยเรียบหรูหรูหราโดดเด่นไฮโซมากๆ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีความนิยมทั่วโลกสาวๆทั่วโลกใฝ่ฝันนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น้องเอ๋อยากจะแนะนำให้พี่ๆครอบครองเลย รับรองว่าคุ้มแน่นอน เพราะว่าน้องเอ๋ขายถูกมากบวกกำไรแค่หลักร้อยเท่านั้นขอย้ำกับพี่ๆนะคะว่าน้องเอ๋ขายถูกมากๆ เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะ ตัวนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 10.5 นิ้ว กว้าง 10.5 นิ้ว ส่วนสูงของกระเป๋าอยู่ที่ 8 นิ้ว ความหนาด้านข้างจะอยู่ที่ 4.5 นิ้วค่ะ ปกติน้องเอ๋เคยขายไซส์ 10 นิ้วในราคา 15,900 บาทนะคะพี่ๆคะสำหรับงานที่ผลิตมาใหม่ล่าสุดตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่ 6,300 บาทค่ะ นี่เป็นราคาที่ถูกมาก นี่เป็นจระเข้ฟอกนิ่ม 10.5 นิ้วทรงเบอร์กินงานซิปบน 6,300 บาท สีแรกสีเทา เนี่ยค่ะ สีเทาเป็นสีเทาเข้มสวยสวยสวยจริงๆ พี่ๆค่ะ สีนี้คือสีเฮเซลนัทเป็นสีของถั่ว ตัวนี้เป็นสีพิตาชิโอก็เป็นสีของถั่วเช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นสีเบจครีม beige gold สวยมาก สวยทั้งสี่สีพี่ๆมองเข้ามา โดดเด่นทุกสีเลย เดี๋ยวน้องเอ๋ให้พี่ๆชมพิตาชิโอก่อนก็แล้วกันนะคะ งานตัวนี้จะเป็นงานที่ไม่มีสายสะพายนะคะ พี่ๆเป็นกระเป๋าถือนะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าถือนะคะ พี่ๆมองเข้ามาที่ด้านหน้าเลย มองที่ด้านหน้าก่อนเลย แล้วพี่ๆเห็นหนังไหมน้องเอ๋ถือค้างไว้ให้พี่ๆได้ชมอย่างช้าๆชัดๆนะคะ กล้องที่อัดคลิปวิดีโอนี่คือเป็นกล้องสดไม่มีแอปพลิเคชันใด ๆ ทั้งสิ้น หนังที่พี่ๆเห็นนี่คือน้องเอ๋พยายามทำให้เสมือนจริงทุกอย่างพี่ๆจะต้องมองตั้งแต่ด้านบน ลงมากลางลำตัวนะคะ แล้วก็มองใกล้ๆ จะได้เห็นว่าหนังของเราคัดพิเศษให้กับพี่ๆนะคะ สวยงามมากๆพี่ๆขาดูด้านหลัง สวยมาก หนังสวยมาก สวยราวกับจระเข้บ่อเดี่ยว พี่คะจระเข้ถ้าบอกว่าเป็นจระเข้บ่อเดี่ยวนี่ไม่ค้านสายตาเลยค่ะ เพราะว่าหนังสวยและไร้ร่องรอยการต่อสู้แบบแผลเยอะๆไม่มีหนังคัดพิเศษนะคะ พี่ๆดูช้าๆชัดๆน้องเอ๋ถือให้ชมพิจารณาแบบสุดฤทธิ์สุดชีวิตเลย ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาบรรจงลงคัดหนังลงอย่างสวยทั่วทั้งใบ และซับในผลิตจากหนังวัวแท้ เนี่ย แข็งแรงสวยทนทานหรูหราทั้งด้านนอกและด้านใน ต้นทุนในการผลิตสูงทั้งด้านนอกและด้านใน พี่ๆดูช่องการใช้งานด้านใน เป็นซับในหนังวัวทุกซอกทุกมุม 6,300 บาทเท่านั้น ต่อกันที่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเบจทองนะคะ เบจโก สวยและหรูหราผู้ดีสุดๆ คือถือออกมาแล้วหรูหรามากๆ ไซส์นี้นะคะ สามารถใส่กระเป๋าตังยาวได้ ขนาดกำลังดีค่ะ พี่ๆค่ะ ถือออกมาแล้วเลิศแน่นอน พี่ๆมองเข้ามาที่ด้านหน้า มองเข้ามาเลยที่ด้านหน้า พี่ๆจะเห็นเลยว่าลายหนังเนี่ยเราวางกลางลำตัวจระเข้เห็นไหมคะ สวยงามมากไซส์ 10.5 นิ้วนะคะ จะต้องเป็นจระเข้ที่มีอายุตั้งแต่ 4 ปีขึ้นไป พี่ๆค่ะถ้าไม่ได้ 4 ปีก็ผลิตไม่ได้นี่คือท้องเต็มแผ่นเต็มผืน เห็นไหมคะ ท้องเต็มแผ่นเต็มผืนอ่ะน้องเอ๋หมุนให้พี่ๆดูความสวยด้านหลัง นี่พี่ๆดูใบนี้ ความสวยทั้งด้านหน้าด้านหลังความ balance คือสุดยอดมาก พี่ๆดูใกล้ๆ สวยงามนะคะ ใบนี้ก้นกระเป๋าเป็นลายเกล็ดมังกร โอ้โห สุดยอดค่ะ สวยสุดยอด ใช้ทุกส่วนของจระเข้มาผลิตให้เลย หมุนให้ดูอีกสัก 2-3 ตลบนะคะ พี่ๆจะได้เห็นด้านข้าง เห็นไหมคะ ซ้ายขวาก้นกระเป๋า พี่ๆขาพลิกหน้าพลิกหลังอีก นี่สีแบบนี้ถ้าหนังไม่สวยนะคะ สีแบบนี้ถ้าหนังไม่สวยนะคะทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าจะเห็นรอยแผลเยอะมาก หนังจระเข้เนี่ยตั้งแต่ออกจากฟาร์มก็มีหลายเกรดหลายราคาแล้วนะคะ หนังที่แผลเยอะจะเป็น ราคาจะแตกต่างกันเยอะมาก แต่น้องเอ๋เอาหนังเกรด A นะคะ พี่ๆคัดเกรดพิเศษมาผลิตให้กับพี่ๆแล้วขายในราคานี้ถือว่าถูกที่สุดแล้ว ถ้า <coughs> เป็นงานฟอกนิ่ม ถ้าเป็นงานฟอกนิ่มนะดูบอกเลยว่าที่น้องเอ๋เนี่ยถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะ ใบนี้ 6,300 บาทเท่านั้น ต่อกันที่เฮเซลนัท โอ้ยพี่ๆขา สวยมีความสวยมีความเรียบหรูดูดีแต่ยังคงความโดดเด่นและอลังการ เป็นสีที่ดูสุภาพนะคะ เป็นสีที่มองเข้ามาแล้วดูสุภาพหรูหราแต่มองยังไงก็ยังดูอลังการมากๆค่ะพี่ๆมองเข้ามาแล้วแบบมีความรู้สึกมันสะดุดตา บวกกับลายหนังจระเข้ที่สวยและชัดเจนเห็นไหมคะ บวกกับความสวยของผิวหนังจระเข้ถ้าเปรียบเทียบกับคนนี่คือแบบ หญิงสาวอายุ 14-15 ปีเลยค่ะ สวยแบบนั้นเลยค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆดูข้างหน้า ชัดๆชัดๆเสร็จแล้วนี่ดูด้านหลังต่อ โอ้ยพี่ๆดูเลยค่ะหนังสวยสุดๆหนังสวยมาก อ่ะดูก้นกระเป๋าน้องเอ๋หมุนให้ดูนะคะทีนี้จะหมุนให้ดูหลายๆรอบพี่ๆจะได้เห็นชัดๆว่าสวยทุกมุมไม่ใช่แค่เราลงข้างหน้าสวยอย่างเดียวนะคะข้างหลังก็สวยหน้าหลังและด้านข้าง ก้นกระเป๋าคือเราลงให้สวยหมดเลย เราคัดวัตถุดิบให้พี่ๆแบบพิเศษมากๆย้ำเลยพี่ๆค่ะงานผลิตมาใหม่ล่าสุดมีแค่สีละ1ใบชอบสีไหนนะคะพี่ๆแคปภาพเสร็จแล้วทักแชทหาน้องเอได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินพี่ๆสามารถแจ้งได้เลยนะน้องเอ๋มีของแถมสวยๆนะคะแถมให้ทุกออเดอร์เลยค่ะตัวนี้จะเป็นกระเป๋ามินิหนัง ลิซ่า หนังมังกรคอมมานโด ทำยากหายากค่าแรงสูงค่าฟอกค่าเคมีนะคะคือต้นทุนในการผลิตสูงมากตัวนี้เอาไว้ใส่เศษตังเหรียญเล็กๆน้อยๆนะคะสวยและน่ารักและใช้งานดีมากเลยนะคะตัวนี้คือสีเฮเซลนัทนะคะและสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ ทุกคลิปวิดีโอเลยค่ะแล้วพี่ๆชอบรุ่นไหนพี่ๆเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะมาต่อกันที่สีเทาอันนี้เป็นเทาเข้ม หนังสวยและฉ่ำมากหนังจระเข้ฟอกนิ่มคือหนังที่ผ่านระยะเวลาในการผลิตนานถึง3เดือนแต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้แบบ 14-15 นิ้วขึ้นไปนะคะพี่ๆคะตัวนั้นเนี่ยจะต้องใช้เวลามากขึ้นแล้วก็ ใช้เคมีมากขึ้น 2-3 เท่าอันนี้หนูพูดแบบ standard ทั่วๆไปนะ3เดือนแบบไม่ข้ามขั้นตอนขอย้ำนะคะว่าห้ามข้ามขั้นตอนถ้าข้ามขั้นตอนเนี่ยหนังไม่ได้สวยฉ่ำแบบนี้และไม่ได้แข็งแรงแบบนี้จระเข้ฟอกนิ่มคืองานที่สามารถขยำได้แบบนี้ปู้ยี่ปู้ยำได้อย่างนี้หมายความว่าพี่ๆใช้งานไปแล้ว5ปี10ปี20ปีกระเป๋าของน้องเอ๋ก็ยังสวยโดดเด่นแบบนี้ไม่ยับแบบนี้อันนี้คือน้องเอ๋ทำให้ดูนะคะถ้าเป็นจระเข้ฟอกนิ่มมันทำได้แต่ถ้าเป็นจระเข้ทั่วๆไปน้องเอ๋ก็จะไม่ได้ขยำให้ดูแบบนี้ถามว่าในร้านหนูมีไหมมีจระเข้มาตรฐานส่งออกเป็นงาน standard มีนะคะสวยเป็นมาตรฐานส่งออกแต่ถ้าเป็นตัวฟอกนิ่มเราก็จะต้องบอกว่าเป็นตัวฟอกนิ่มนะคะขยำได้นะคะพี่ๆค่ะอ่ะดูสีเทาพี่ๆมองเข้ามา เห็นไหม เห็นไหมเป็นสีเทาเข้มมันมีความ ดุดันไม่เกรงใจใครนะคะมันมีความสวยมันมีความทรงพลังและเรียบหรูและมีความสะดุดตาและที่สำคัญ อลังการโดดเด่นไม่ทิ้งความอลังการโดดเด่นค่ะทั้งสวยทั้งเรียบหรูแล้วยังดูสะดุดตาและโดดเด่นนะคะ มีแค่ใบเดียว และขอย้ำว่าลายแต่ละใบน้องเอกคัดให้พิเศษทั้งด้านหน้าและด้านหลังในเรื่องของสเกลหนังคัดพิเศษพี่ๆเห็นไหมว่าขนาดของสเกลด้านหน้าด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันอย่างสวยงามเลยเห็นไหมคะคัดพิเศษแล้วความสวยของหนังก็คัดพิเศษเลยนี่ค่ะ 6,300 บาทนี่เป็นราคาที่ถูกมากและซับในผลิตจากหนังวัวแท้ อันนี้คือต้นทุนในการผลิตสูง พี่ๆไปดูกระเป๋าทั่วๆไปได้เลยแค่หนังวัวอย่างเดียวใบละ 4-5 พันแล้วนะ แต่อันนี้ข้างในเป็นหนังวัวแท้นะคะ แล้วด้านนอกเป็นจระเข้แท้ ถือว่าสวยและคุ้มค่ามากๆ คุ้มมากๆนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีน้ำเงิน Blue Diamond ค่ะ น้ำตาลมาค่ะ สีน้ำตาลช็อกโกแลต และสีน้ำตาลทอง 3 เฉดสีนี้ สวยงามมาก สวยทุกสี ขอย้ำว่ามีแค่สีละ1ใบ พี่ๆชื่นชอบใบไหนนะคะ สนใจทักแชทหาน้องเอ๋เลย น้องเอ๋ยินดีบริการทุกๆท่าน ยินดีส่งกระเป๋า ส่งความสวยไปถึงหน้าบ้านของพี่ๆ กระเป๋าของเอ๋นะคะ พี่ๆถือออกมาแล้วต้องโดดเด่นที่สุดแน่ พี่ถือไปทำงานเนี่ยนะ พี่อาจจะเป็นหนึ่งเดียวในที่ทำงานก็ได้ พี่ถือไปเดินห้าง พี่อาจจะเป็นหนึ่งเดียวในห้างก็ได้ พี่ถือไปงานบุญงานบวชที่ไหนก็แล้ว แต่พี่อาจจะเป็นหนึ่งเดียวก็ได้ เพราะว่าปกติเวลาน้องเอ๋ไปไหนมาไหนเนี่ย น้อยนะคะที่จะพบเจอ เพราะว่าปกติแล้วสินค้าพวกนี้เวลาอยู่บนห้างเนี่ยใบหนึ่งเนี่ยประมาณ 4-5 หมื่นบาทนะคะ 4-5 หมื่นบาทยิ่งหนังท้องยิ่งราคาแพง หนังท้องเนี่ยปกติถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยท้องเนี่ยจะมีความแพงมากๆนะคะ ใบหนึ่งหลักแสน ขอย้ำกับพี่ๆพี่ๆสามารถก่อนที่จะเชื่อน้องเอ๋พี่ๆสามารถเช็คราคา เอาที่ใกล้ตัวก่อนเลยที่พี่ๆสามารถหาได้ก็คือตามห้างใกล้บ้าน พี่ๆสามารถเช็คราคาตามห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านก่อนได้เลย เสร็จแล้วพี่ๆก็ดูในเว็บไซต์ของต่างประเทศทั้งจีนทั้งของยุโรปแล้วพี่จะรู้เลยว่าน้องเอ๋ขายถูกมากจริงๆ แต่ว่าขั้นตอนในการผลิตนะคะดูสีน้ำตาลทองกันต่อดูความสวยนะคะ แต่ว่าขั้นตอนในการผลิตหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เคมีทุกอย่างที่ต่างประเทศใช้ เราใช้เหมือนกันหมดเลย เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ แต่ละเครื่องเนี่ยเป็นแสนแล้วก็ไม่ต่ำกว่า เฉพาะโรงฟอกก็ไม่ต่ำกว่า 20-30 เครื่องค่ะไหนจะลงเย็บอีกพี่ๆการลงทุนนะหนูบอกเลยว่าเบื้องหลังในการผลิตเครื่องหนังนะคะ ลงทุนมหาศาลมาก เครื่องไม้เครื่องมือแต่ละชนิดคือแพงมากเนี่ยที่ต่างประเทศเขาถึงขายแพงขนาดนี้เพราะว่าต้นทุนมันสูงพี่ๆค่ะแต่ปกติเนี่ยราคาที่คนไทยขายสตาร์ทนะใบนี้อย่างน้อยเนี่ยออกจากโรงงานก็ต้อง 15,000 แล้ว ต่างชาติมาซื้อ 4-5 หมื่นนี่บอกถูกเลยพี่ๆดูสีน้ำตาลนี่สวยมากเนี่ยเห็นด้านหน้าสวยขนาดนี้ด้านหลังสเกลหนังสูสีกับด้านหน้าเห็นไหมขนาดของสเกลขนาดพอๆกัน เห็นไหมคะสำหรับต่างชาตินะมาซื้อในเมืองไทย 4-5 หมื่นถือว่าถูกมากเพราะว่าที่ต่างประเทศใบหนึ่งหลักแสนใบหนึ่งหลักล้านพี่ๆสวยยันหูหิ้วขอย้ำนะคะ ตัวนี้จะเป็นถือนะผลิตออกมาเป็นดีไซน์ทรงถือนะคะ จะไม่มีสายสะพายให้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 6,300 บาทสีน้ำตาลทอง สวยมากสวยจนไม่อยากวาง สวยจนถือค้างไว้อย่างนี้นานๆเพื่อให้พี่ๆเห็นว่าสวยนะคะ สวยจริงๆค่ะพี่ๆดูค่ะพี่ๆจะต้องดูสวยมาก สวยจนไม่อยากจะหนีไปไหนสวยจนแบบว่าตั้งอกตั้งใจที่จะแบบให้พี่ๆได้เห็นชัดๆอย่างเงี้ยดูข้างใน สุดยอดนี่ค่ะสุดยอดจริงๆนี่สีน้ำตาลช็อกโกแลตเนี่ยเรียบหรูไหมเงางามไหมงานย้อมเนี่ยพี่ๆถามว่างานพ่นสวยไหมงานพ่นก็สวยแต่ว่าความแข็งแรงจะไม่สู้งานย้อมนะคะแต่ว่าสีพ่นมันก็มีหลายแบบ ต้องเป็นสีคุณภาพนะคะแต่งานย้อมเนี่ยมันใช้เวลานานกว่าสีจะซึมลึกแล้วต้องการให้สีแบบแข็งแรงทนทานนานเป็นแบบ 10-20 ปี โอ้โหพี่ๆหลายรอบหลายรอบจริงๆสีน้ำตาลช็อกโกแลตพี่ๆค่ะดูความสวยสวยเงาหรูหรานี่เป็นสียอดนิยมนะคะสาวๆเฉดสีน้ำตาลนี่เป็นสียอดนิยมนะคะยอดนิยมมาก เป็นสีที่ทางยุโรปเนี่ยเขาใช้เนี่ยไม่ใช่แค่ในอุตสาหกรรมความสวยงามนะคะอุตสาหกรรม หลายๆด้านเลยหนูยกตัวอย่างเนี่ยร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาต้องการ อัพราคาสินค้า พี่ๆไปสังเกตได้เลยนะร้านอาหารหรูๆร้านคาเฟ่หรูๆจะตกแต่งด้วยเฉดสีนี้เพราะสีนี้จะเพิ่มความหรูหราสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เพิ่มความหรูหรา เป็นสีที่เพิ่มความสุขความอบอุ่นและผ่อนคลายเป็นสียอดนิยมนะคะ แถบยุโรปเป็นสีแฟชั่นยอดนิยมแถบยุโรปเขาใช้เขาวิจัยแล้วเขาเอานำไปใช้ในงานหลายด้านพี่ๆไปดูได้เลยหนูยกตัวอย่างอย่างร้านกาแฟสตาร์บัคนะคะอเมซอนหลายๆร้านแบล็คแคนยอน เขาจะตกแต่งด้วยเฉดสีโทนน้ำตาลทั้งหมดเลยเป็นเฉดสีที่ up ราคาสินค้าในร้านเขาได้สูงมากจริงๆพี่ๆผลงานวิจัยออกมาแล้วสีนี้นะเป็นอีกสีหนึ่งที่น่าเล่นจริงๆค่ะ มาต่อกันที่ จริงๆน่าเล่นทุกสีสำหรับนักสะสมพี่ๆที่สะสมกระเป๋าอยู่แล้วนะคะก็สามารถเลือกซื้อกระเป๋าสีที่พี่ๆยังไม่มีก็ได้ รุ่นที่ยังไม่มีสีที่ยังไม่มีนะคะเวลาพี่ๆใช้งานพี่ๆจะสนุกสนานกับมันมาต่อกันที่สีน้ำเงิน Blue Diamond ค่ะสวยมากเลย 6,300 บาท ไม่อยากให้พลาดอยากให้พี่ๆได้ครอบครองหนังงานจระเข้ฟอกนิ่มหนังท้องคัดพิเศษน้องเอ๋ขอย้ำนะคะว่างานจระเข้ฟอกนิ่มฝีมือของคนไทยเนี่ยแบรนด์ระดับโลกก็มาใช้วัตถุดิบที่นี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะน้องเอ๋กล้าที่จะพูดกับพี่ๆแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ทั้งที่เป็นความลับนะแต่พูดแค่นี้นะแบรนด์ระดับโลกที่ขายสินค้าหลักล้านจระเข้ไปเป็นล้านพูดแค่นี้รู้เนาะ ยังเลือกใช้วัตถุดิบที่นี่เขาไม่ได้ใช้ที่นี่ที่เดียวนะคะเขาใช้หลายที่มีสิงคโปร์มีหลายที่เขากว้านซื้อหนังจระเข้สวยๆทั่วโลกอยู่แล้วแต่ว่า เขาเลือกใช้ที่นี่ด้วยงานจระเข้ฟอกนิ่มที่นี่เพราะฉะนั้นพี่ได้ใช้งานเกรดเดียวระดับส่งออกระดับโลกอย่างแน่นอนน้องเอ๋มั่นใจที่จะพูดเพราะมันคือเรื่องจริงนะคะพี่ๆค่ะดูสีน้ำเงินใบนี้น้ำเงิน Blue Diamond เป็นสีของเพชรสีน้ำเงินซึ่งเป็นสีที่หายากพี่ๆค่ะเคยดูหนังเรื่องไททานิกไหมที่นางเอกใส่สร้อย Blue Diamond เพชรเม็ดเป็นรูปหัวใจใหญ่ๆสีน้ำเงินเนี่ยสีนี้เลยนะคะถ้าเป็นเพชรก็คือหายากแล้วก็ราคาสูงมากส่วนกระเป๋าสีนี้ก็สวยและทรงพลังและมีอำนาจมากค่ะพี่ลายเนี่ยหนูเนี่ยเห็นไหมน้องเอ๋ถือนะน้องเอ๋แทบจะไม่ยุกยิกไปไหนเลยถือนิ่งให้พี่ๆได้พิจารณาแบบ สุดชีวิตอะให้พี่ๆได้มองข้างบนข้างล่างซ้ายขวาคือให้พี่ๆได้มองได้เต็มที่ว่าสวยนะใบนี้คือสวยจริงๆนะน่าเล่นและน่ามีไว้ครอบครองแน่นอนนี่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยค่ะพี่ๆค่ะเข้ามาใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็มีแค่สีละ1ใบ เห็นไหมข้างในสวยมาก ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีแดงเข้ม สีแดง สด และสีเปลือกมังคุด3เฉดสีนี้สวยและร้อนแรงสะดุดตามากโดดเด่นร้อนแรงสะดุดตาและเฉิดฉายและยั่วยวน ค่ะเป็น3สีที่ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสีไหนพี่ๆใช้ออกมาแล้วถ้าสุภาพสตรีทุกท่านจะกลายเป็น สาวสวยเซ็กซี่น่าค้นหาและยั่วยวนมากเป็นสีที่สวยโดดเด่นมากนะคะ ราคา 6,300 บาทขอบอกเลยว่าถูกมากน้องเอ๋ย้ำนะคะน้องเอ๋ขายถูกยิ่งเป็นงานจระเข้ฟอกนิ่มมั่นใจที่จะพูดเลยว่านี่คือถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วสีเปลือกมังคุดพี่ๆชมความสวยค่ะ ชมความสวยด้านหน้าดูลวดลายดูสเกลหนังที่คัดมาให้สุดยอดมากลวดลายสเกลหนังที่คัดมาสุดยอดมากด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ อ่ะด้านหลัง สวยไหมกลางลำตัวไหมกลางลำตัวไหมลายสวยไหมหนังสวยไหมแบบชนิดคัดพิเศษนี่ถ้าจะบอกว่าเป็นจระเข้บ่อเดียวนะคะรับรองพี่ๆเชื่อน้องเอ๋แน่นอนแต่น้องเอ๋ไม่พูดเพราะมันไม่ใช่แต่พี่ๆรู้ไว้เลยนะถ้าเป็นจระเข้บ่อเดียวนะคะ ต่ำๆเลยนะเอาแบบราคาส่งออกจากโรงงานเลยนะคะสตาร์ทที่ 20,000 ถ้าเป็นจระเข้บ่อเดี่ยวต้องสตาร์ทที่ 20,000 แล้วถ้าพี่ๆเจอ จระเข้ที่ราคาไม่ถึง 20,000 แล้วถ้าพี่ๆเขาคนขายบอกพี่ๆว่าเป็นจระเข้บ่อเดี่ยวให้พี่ ไม่ต้องสันนิษฐานพี่ฟันธงได้เลยทันทีว่าไม่ใช่ เป็นไปไม่ได้ค่ะบ่อเดี่ยวเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะจำนวนมันมีน้อยกว่า นะคะแล้วราคาสูงเพราะว่า ไม่ใช่แค่คนไทยแต่ต่างชาตินี่คือสู้มีบ่อเดียวเท่าไหร่เขาเอาหมด สูงค่ะราคาสูง นะคะถ้าต่ำกว่า 20,000 ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่บ่อเดี่ยวอาจจะเป็นจระเข้คัดเกรดเหมือนของน้องเอ๋เนี่ยคือของน้องเอ๋เนี่ยเป็นจระเข้คัดเกรดเป็นเกรด A จระเข้ที่ออกจากฟาร์มเลี้ยงค่ะพี่มี A A บวก A A บวก A B C D E F นะคะ ร้านน้องเอ๋เนี่ยเราใช้จระเข้ทุกตัวอยู่แล้วเราทุกตัวมีคุณค่าหมด หนูยกตัวอย่างนะบางตัวอาจจะมีแผลตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ไม่สามารถผลิตใบใหญ่ได้แต่เราจะหลบแผลนะคะเราหลบแผลของเขาแล้วก็คัดบริเวณที่สวยๆนั่นนะไปผลิตกระเป๋าแล้วหนังชิ้นนั้นที่เราคัดออกมาเนี่ยที่เอาไปทำเป็นกระเป๋าตังเล็กบ้างอะไรบ้างเนี่ยหนังชิ้นเล็กที่เราคัดออกมานั้นหนังชิ้นนั้นจะกลายเป็นหนังเกรด A ทันทีนะคะจระเข้จะต้องใช้งานให้ถูกประเภทนะคะพี่ๆขาถ้าเป็นกระเป๋าใบใหญ่แบบเนี้ยคือจระเข้ตัวนั้นเนี่ยต้องสวยจริงๆของเอกคือจระเข้คัดเกรด ไม่ใช่บ่อเดี่ยวแต่หนูกล้าที่จะพูดกับพี่ๆว่า สวย เสมือนจระเข้บ่อเดียว จระเข้คัดเกรด ราคา A บวกเกรด A ออกจากฟาร์มก็ต่างจาก B C D E F แล้วนะคะพี่ๆค่ะบอกกับพี่ๆอย่างนี้เลยนะ แต่ราคาที่น้องเอ๋ขายให้กับพี่ๆเนี่ย ไม่ต่างจาก B C D E F เลยหนูจะบอกให้คัดเกรดอะจระเข้คัดเกรดแบบเนี้ยนะคะสวยมาก นี่สีแดงใบนี้เป็นเขมือบซับด้วยจระเข้ตัวใหญ่ลงกลางอกอย่างเงี้ย เห็นจอนจระเข้ล่าเหยื่อไหมคะกัดไม่ปล่อยเขมือบอย่างทรงพลัง ใครชอบนะคะใครชอบ คนที่ชอบเขาจะถือเคล็ดเลยว่า ถ้าใช้บริเวณนี้เป็นกระเป๋าเงินแล้วก็มันจะช่วยเขมือบเงินเขมือบทองเขมือบทรัพย์อันนี้ก็คือเป็นอีกลายหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากหายากด้วยเนี่ยถ้าเวลาไม่ติดแค่20 นาทีเนี่ยแล้วน้องเอ๋จะโหลดคลิปไม่ได้นะน้องเอ๋พูดได้มากกว่านี้พูดได้ทั้งวันด้วยเพราะว่ากว่าจะผลิตเสร็จพี่ๆรู้ไหม นานนี่ค่ะสีแดงเข้มกว่าจะผลิตเสร็จนานมากเฉพาะขั้นตอนการฟอกก็3 เดือนแล้วผลิตแล้วกว่าจะเลี้ยงจนโตอีก 4-5 ปีร่วมๆอ่ะใบเนี้ยหนูกว่าจะได้มาตีไป5 ปีอย่างต่ำน้องเอ๋พูดแค่20 นาทีถือว่าน้อยไปขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะแล้วเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ